ผอ.กองสลากรีบแจ้งทันทีกองสลากออกโรงทันทีหลังสาวถูกรางวัลขึ้นเงินไม่ได้ถูกขายผ่านแอป จากกรณีหญิงอายุ 44 ปีถูกลอตเตอรี่เลขหน้า 3 ตัว แต่กลับขึ้นเงินไม่ได้เพราะลอตเตอรี่ที่ซื้อมาทั้งสองใบ ถูกขายเป็นสลากดิจิตอลไปแล้ว คาดแม่ค้านำกลับมาเวียนขายใหม่ผู้เสียหายกล่าวว่า ซื้อลอตเตอรี่จากแม่ค้าเร่ มีกระดาษเขียนว่า 2 ใบ 12 ล้าน เย็บทับเอาไว้ที่มุม ซึ่งยอมรับว่าไม่ได้เปิดดู พอผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกมา ก็ได้ตรวจรางวัล แล้วพบว่า ถูกรางวัลเลขหน้า 3 ตัว 111 ได้เงินรางวัล 8,000 บาท จึงนำลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินกับยี่ปั๊ว แต่ปรากฏว่าลอตเตอรี่ 2 ใบนี้ถูกขายผ่านทางช่องทางสลากดิจิตอลในแอปเป๋าตังไปแล้ว โดยมีข้อความปั๊มไว้แต่ถูกใต้กระดาษปิดทับไว้จึงขึ้นเงินไม่ได้ ล่าสุดพันโทหนุน สันสนาคม ผอ.สำนักสลากชี้แจงว่ากรณีดังกล่าวเป็นสลากที่ประทับตรา เป็นสลากที่จำหน่ายในโครงการสลาก 80 เพื่อป้องกันการซื้อสลากจากจุดจำหน่ายสลาก 80 ไปขายต่อ หรือไปขายวนเท่านั้น จึงขอให้ประชาชนมั่นใจได้ว่าสลากที่มีตราประทับทุกใบสามารถขึ้นเงินรางวัลได้อย่างแน่นอน และแนะนำให้ผู้ถูกรางวัลนำสลากไปขึ้นรางวัลได้ที่ 3 ธนาคารของรัฐได้แก่ธกส ธนาคารออมสินและธนาคารกรุงไทย หรือไปที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสนามบินน้ำจังหวัดนนทบุรี ซึ่งเงินรางวัลจะถูกโอนเข้าแอปเป๋าตัง ส่วนสลากที่ขายในแอปเป๋าตังสำนักงานสลากจะเก็บรักษาตัวสลากไว้ที่สำนักงานสลาก จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีการนำไปวนขายได้อีก หากประชาชนมีข้อสงสัย สามารถสอบถามได้ที่ศูนย์ call center 025289999 เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้อง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamnews.com